ามตรงๆเลยเราทำกรุ๊ปทัวร์ด้วยความศรัทธาในเทพเทวาหรือสายมูนั้นหรือเราทำกรุ๊ปทัวร์ด้วยความศรัทธาในเงินของเรา ตามกระแสเพื่ออะไร เงินใช่ไหมล่ะสุดท้ายมันก็ไปเพื่อเงินถูกต้องไหมเพราะอะไรเขาทำธุรกิจถามว่าผิดไหม ไม่ผิดไม่ผิดที่เขาทำธุรกิจไม่ผิดแต่มันผิดที่พาคนไปทำธุรกิจแบบหลงผิด แต่มันผิดในสัมมาอาชีพไหมไม่ผิดโดยสัมมาอาชีพสัมมาอาชีพเนี่ยถ้ามันจะผิดเป็นมิจฉาอาชีวะอาชีพไม่ชอบเนี่ยมันต้องเป็นไปเพื่อการผิดศีลห้าคำถามคือกรุ๊ปทัวร์พากันไปฆ่าสัตว์ไหมล่ะ ไม่พากันไปลักทรัพย์ไหมไม่พากันไปประพฤติผิดในกามไหมล่ะไม่รู้เหมือนกันดิฉันนั่งอยู่ข้างล่างเขาอยู่กันบนโรงแรมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาประพฤติผิดในกามหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมเพราะไม่แน่ใจจองโรงแรมอย่างเดียวแต่เขาไปเอาผัวเอาเมียใครมานี่ก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ละเว้นไว้เพราะอะไรเราไม่มีเจตนามันจึงไม่ผิดตรงนี้ถูกต้องไหม เราไปทำเหตุปัจจัยในการที่เราจัดกรุ๊ปทัวร์เนี่ยเป็นไปเพื่อการล้มตายของสัตว์ไหมก็ต้องตั้งคำถามถ้าไม่เป็นไปล้มตายของสัตว์ก็ยังนับว่ายังไม่ผิดศีลยังไม่เป็นมิจฉาอาชีวะเราทำอาชีพเนี่ยเราไปค้าในระหว่างกรุ๊ปทัวร์เราเนี่ยเราไปค้ายาเสพติดกันนะ ค้ามาไม่ค้าเราไปจำหน่ายสุรายาเมากันนะไม่ก็แสดงว่าเรายังไม่ได้ทำกรุ๊ปทัวร์นี้โดยการผิดจากมิจฉาอาชีวะเราไม่ได้ทำมิจฉาอาชีวะ ในขณะที่เราทำกรุ๊ปทัวร์เราค้ายาพิษนะ ค้ายาพิษนะซื้อกลับไปนะอีแก่ที่บ้านจะได้ตายเร็วๆสักทีหนึ่งมีการค้ายาพิษแบบนี้ไหมไม่มีไม่มีก็แสดงว่ายังเป็นสัมมาอาชีพอยู่ยังไม่ได้ผิดแล้วมีการค้าอาวุธไหมเอาอาวุธยุทโธปกรณ์มาค้ากันในกรุ๊ปทัวร์ของเราเพื่อเป็นการบังหน้ามีไหมไม่มีมีการขายปืนมีการขายมีดเพื่อเอาไปทำลายทำอันตรายแก่ใครไหมไม่มีเอาถ้าไม่มีก็แสดงว่าเป็นสัมมาอาชีพแต่อาชีพของเราเนี่ยมันเดินไปสู่ความเห็นผิดของคนอื่นเท่านั้นเองรวมทั้งความเห็นผิดของตัวเราเองเราต้องเข้าใจก่อนว่าความเห็นผิดกับมิจฉาอาชีพเป็นคนละเรื่อง เราทำอาชีพโดยสัตย์สุจริตแต่มีความเห็นผิดในอาชีพนั้นก็ได้เช่นในอาชีพของกรุ๊ปทัวร์ของเราเนี่ยเราเรียกว่าพาคนเนี่ยไปเที่ยวถ้าเรามีเจตนาแค่ไปเที่ยวจะสายมูเข้าไปมูเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราแต่เราแค่เกาะกระแสสายมูช่วงนี้เป็นกระแสสายมูเราจะพาไปเที่ยวที่นี่นะแต่เราก็อาจจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสายมูทำพิธีกรรมเราแค่พาเขาไปส่วนใครจะไปเป็น guest speaker อะไรเป็นเรื่องของเขาแล้วไม่เกี่ยวกับเราหรือใครจะอยากจะเชิญอะไรไปหรือไปหา guest เอาเองก็ได้แต่สุดท้ายแล้ว มันหลีกเลี่ยงการหา guest ได้ไหมล่ะไม่ได้เพราะอะไรเราเป็นคนจัดทัวร์สายมูอ่ะแล้วจู่ๆจะให้เขาไปยืนงงโยยงโยกมึนมึนยืนงงในดงมูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงอ่ะคำถามเราไม่มี อาจารย์ไม่มีสินแสไม่มีอะไรที่จะไปทำพิธีกรรมนำพิธีเขาสุดท้ายแล้วเราทำครั้งนั้นครั้งเดียวครั้งหน้าเขาไม่ประทับใจเขาไม่มาแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการเวลาไปสายมูเนี่ยอาจารย์หมอวิธีการไม่ได้หรอกว่ามันต้องไปในแนวไหนแต่อาจารย์ให้แนวให้แถวไว้ว่ามันเดินสู่ความเห็นผิดยังไงคือมันไปแนะนำบอกกล่าวไปเชิญชวนคนให้เข้ามาในกระแสของความเห็นผิดไปเชิญเขามาไงเขาอยู่ของเขาดีๆอ่ะเขาไปมูเองก็ได้แต่เราไปชวนเขามาไงมาเป็นหมู่คณะไปไหว้ตรงนั้นไปขอพรตรงนี้แล้วเราก็อวยไงอวยทริปตัวเองอ่ะว่ามันมีอาจารย์คนนี้อาจารย์คนนั้นวันนั้นอาจารย์จตุรงค์จงอาสาคุณใครวะไอชื่อนักข่าวชื่ออาร์ตเหรอ อาร์ตเอกรัตน์ก็อยู่ด้วยในวันนั้นเขาก็แฉอาจารย์จตุรงค์ขึ้นไมค์กับอาจารย์วันนั้นไลฟ์สดคนตื่นคุยเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์จตุรงค์เนี่ยเป็นนักวิชาการทางพุทธศาสนาทำไมไปเป็น guest speaker ให้กับทัวร์สายมูเนี่ยไปทำพิธีอาจารย์จตุรงค์บอกว่าผมไปเฉยๆเขาให้ตังค์ก็ไปคือไปขึ้น banner เขาอะเพื่อให้มันมีว่ามีนักวิชาการทางศาสนาไปนะแต่ก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับที่ตีการสายมูเขาเขาจะไหว้ก็ปล่อยเขาไหว้ไปฉันยืนอยู่ห่างๆนะเขายืนอยู่ห่างอยู่ไกลๆเพราะว่าไม่ได้ไปไหว้กับเขาอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไปได้คือไปเอาตังค์นะไปเอาตังค์แต่ไม่ได้ไปแนะนำอะไรเขาอะคือไปยืนเฉยๆอะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเพราะเราไม่ได้มีความเห็นผิดในเรื่องนี้แต่คำถามคือถ้าเราไปเชิญชวนตั้งแต่แรกอะแล้วเราบอกว่าไอ้คนนี้ไปนะเป็นคนชื่อเสียงมีชื่อเสียงมากเลยเป็นหมอดูระดับประเทศเป็นซินแสดังระดับประเทศแล้วก็พาเขาไปสายมูอันนี้เกิดประเด็นละเกิดปัญหาละเพราะเราไปรวมตัวคนนะให้มีความเห็นผิดแทนที่เราจะรวมตัวคนที่มีความเห็นผิดเนี่ยมาเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องแต่เรากลับไปให้เขาเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นความเห็นผิดมันกลายเป็นเราก็ตาบอดไปแนะนำวิธีการให้คนตาบอดอีกคนนึงเนี่ยเดินตามกันไปเรียกว่าตาบอดจูงตาบอดคนยังไม่เคยเห็นกับคนยังไม่เคยเห็นมาเจอกันก็นั่งมโนเพ้อพบไปว่าฉันอธิษฐานอ้อนวอนสิ่งนี้แล้วฉันจะได้ฉันอธิษฐานอ้อนวอนสิ่งนี้แล้วจะประสบความสำเร็จมันก็ไปกันใหญ่ทีนี้มันก็เกิดกลายเป็นความหลงผิดความเห็นผิดติดกันไปคู่กันไปแบบ ไม่สามารถถอนออกตรงนี้ได้มันก็ผิดซ้ำๆไงแทนที่เขาจะเข้าใจกลายเป็นผิดซ้ำๆถ้าเขาติดในทัวร์เราไปแล้วกลับมาจังหวะโบ๊ะบะกลับได้จริงๆประสบความสำเร็จจริงๆไปตามที่ขอไว้ครั้งหน้ามันจะมาไหมมาเห็นไหมมันก็มาจ่ายเงินเพื่อซื้ออะไรความสบายใจแบบความเห็นผิดของตัวเองก็เพิ่มขึ้นไปอีก อาชีพเนี่ยมันไม่ผิดโดยอาชีพแต่เราจะมีวิบากในการพาคนตั้งมากมายเนี่ยไปเดินสู่ความเห็นผิดไปเดินสู่การอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลมันจะลากตัวนี้ไป ในกามคุณของเราในตากระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายเข้าไปสัมผัสนี่เรียกว่ากามคุณและกามคุณพวกนี้มันก็ไปติดในอะไรในนิวรณ์คือเครื่องขวางกั้นต่อความสงบของเราและกามคุณเนี่ยคุณของกามเนี่ยมันไปกระทบปุ๊บมันก็พอใจไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างพอเวลามันพอใจไปหมดทุกอย่างเราก็หลงสยบมัวเมากับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยได้ปลื้มลงเลยได้ปลื้มเพลิดเพลินไปกับสิ่งเหล่านั้นตลอดไปในชีวิตของเราก็เดินออกจากความเห็นผิดไม่ได้ทีนี้มันมีวิบากไหมล่ะ